สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้ออีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับการทำนานะครับว่า วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยช่วงไหนถึงจะดีถึงจะได้ผลผลิตนะครับ ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงนะครับ ระหว่างช่วงเช้าช่วงเย็นหรือเวลาไหนก็ได้นะครับ ต้อมแนะนำแบบนี้ต้อมจะพูดถึงปุ๋ยทางใบก่อนเนาะถ้าฉีดปุ๋ยทางใบต้อมแนะนำนะครับ ให้ฉีดช่วงเช้านะครับ เพราะว่าต้นข้าวอ่ะเขาจะสังเคราะห์ด้วยแสงเนาะถ้าเขาได้รับแสงแดดเขาก็ จะได้นำไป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 ใช้งานได้เต็มที่อะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยเม็ดนะครับ แนะนำแบบนี้ถ้าหว่านตอนเช้า ถ้ามีน้ำค้างบอกไว้เลยว่าถ้าหว่านพี่ๆหว่านไปนะครับ ถ้าปุ๋ยเขาลงไปในพื้นทั้งหมดมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าไปติดอยู่ตามใบแล้วเกิดจุดขึ้นมาเขาก็จะเป็นโรคนะครับ เป็นโรคใบไหม้เป็นโรคจุดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดูสภาพอากาศของแต่ละที่ๆด้วยนะครับ ว่าสมควรที่จะหว่านตอนไหนต้อมก็เข้าใจอยู่นะครับว่า อ่าบางบางที่นาเป็นร้อยๆไร่อย่างเงี้ยมันหว่านทีเดียวทั้งหมดก็ไม่ได้เนาะ อาจจะ ขยับไปเป็นช่วงเย็นมั่งก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปุ๋ยเม็ดต้มต้อมหว่านได้ทุกช่วงนะครับ อยู่ที่ว่าถ้าถึงระยะเวลาแล้วก็สมควรที่จะหว่านได้ทุกเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าที่มีน้ำค้างมีหมอกใบเปียกหน่อยก็ก็สมควรที่ว่า จะหลีกเลี่ยงสักหน่อยนึงนะครับ หรือถ้ามันจำเป็นจริงๆก็หว่านได้นะครับ แต่ต้อมก็จะกลัวจะเป็นโรคเชื้อราเอานะครับ เพราะว่าปุ๋ยอ่ะเขามีความเค็มเขามีกรดนะครับ ถ้าเขาไปโดนใบแล้วคาอยู่เนี่ย ก็อาจจะเกิดใบไหม้ได้นะครับ ส่วนตอนเย็นใส่แล้วจะดีหรือเปล่าก็ก็ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือว่าไม่กำหนดกฎเกณฑ์นะ แต่แค่แนะนำแค่ช่วงที่ว่ามีน้ำค้างเยอะเท่านั้นนะครับ หว่านได้ครับหว่านถูกที่ถูกหลัก ข้าวเขานำไปใช้จะได้ผลผลิตได้เต็มที่นะครับ คือนำไปใช้แล้วก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงนะครับ วันนี้ต้อมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเนาะว่าหว่านตอนไหนจะดี หรือหว่านได้ทั้งวันหรือ หรือว่าหว่านช่วงเย็นจะดีช่วงเย็นก็ไม่ร้อนเช้าก็ได้นะครับ อย่างที่บอกคือต้องดูสภาพอากาศด้วย วันนี้ต้อมก็มาแนะนำความรู้ที่ได้เคยทำมาแล้วนะครับ ว่าหว่านปุ๋ยในช่วงไหนดี ถ้าเป็นช่วงเช้า ก็หว่านได้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่อยากให้หว่านมากสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเขามีน้ำค้างติดอยู่ถ้าถ้าหว่านไปเขาร่วงถึงดินได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยน้ำปุ๋ยฉีดฉีดช่วงเช้าได้จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ อันนี้ต้อมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ